กระบะไทย รุ่นไหนน่าซื้อสุด วันนี้เทียบกันเลย สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาเทียบรถกระบะกันนะครับ ว่ารุ่นไหนเนี่ยน่าซื้อที่สุดนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะเทียบเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปีผลิตของรถนะครับ ปีที่เปิดตัว แล้วก็ทางด้านของตัวเครื่องนะครับ กับตัวอัตราการประหยัดน้ำมันต่างๆนะครับ เปรียบเทียบกันดูแล้ววันนี้กันเลสซิ่งนะฮะก็จะให้คะแนนแต่ละรุ่นเลยนะครับ แต่ว่าเป็นคะแนนเบื้องต้นเท่านั้นจากกันเลสซิ่งนะครับ ว่ามองในแง่ของความน่าซื้อนะฮะ พามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกเลยนะครับ ก็คือ Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Revo นะครับ ตอนที่เขาเปิดตัวนะครับ ตัวหน้าปัจจุบันนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าขายจริงๆก็อยู่ที่ประมาณนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีรุ่นย่อยมากกว่า สี่สิบ กว่ารุ่นเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นรถที่มีรุ่นย่อยเยอะมากนะครับ ตอบสนองความต้องการได้อย่างดีสุดๆเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องที่แรงที่สุดของเขาเนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบจนถึง สองพันแปดร้อย รอบ ตัวเครื่อง สองจุดแปด นี้นะครับก็โอ้โหต้องบอกว่าแรงม้าเนี่ยทะลุ สองร้อย กว่านี้สุดๆจริงๆนะครับแต่มาดูว่าอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับตัวที่ประหยัดที่สุดของเขานะครับอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้ทดสอบที่เครื่อง สองจุดสี่ ล็อกโค สี่คูณสอง นะครับอันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับ Headlight Max นะครับอัตราการสิ้นเปลืองนี้เขาขับแบบว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือขับในถนนไฮเวย์เลนขวานะครับอัดกันยาวๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระบะตัวเล็กก็น่าจะประหยัดกว่านี้นะครับ สำหรับทางด้านของคะแนนเนี่ยกันเลสซิ่งให้ Revo อยู่ที่ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับความน่าซื้อของเขาตอนนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นกระบะที่น่าซื้ออันดับต้นๆในตลาดประเทศไทยเราแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นซอยรุ่นย่อยเยอะนะครับการตอบสนองลูกค้าเนี่ยเราชอบออปชั่นแบบไหนนะครับตัวใหญ่ตัวสูงตัวเล็กอะไรเงี้ยถือว่ามีครบทุกรุ่นนะครับแล้วก็ ศูนย์บริการก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยนี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Isuzu D-Max Isuzu D-Max เปิดตัวนะครับในปี สองห้าหกสอง มีการปรับนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี สองห้าหกสี่ นะครับก็คือไวๆเนี่ยเขาเพิ่งปรับนะครับแต่ก็ปรับเป็นประมาณว่าปรับกระจังหน้านะครับแต่ว่าเขาจะเปิดตัวปลายปีทุกครั้งนะครับพอจะขายจริงเนี่ยก็จะข้ามมาขายอีกปีหนึ่งนะฮะ เครื่องที่แรงที่สุดของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เครื่องตัวที่แรงที่สุดเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ที่อยู่ทางด้านของตัว V-Cross นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเครื่องแรงจริงๆนะครับ ซี ซี เนี่ยให้มาเต็มๆเลยนะครับเป็น สามพัน ซี ซี เลย แต่สำหรับตัวที่ประหยัดของเขานะครับมีการทดลองเอาไว้อยู่ที่อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ สิบสี่จุดเจ็ดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอันนี้ตัวทดลองก็จะเป็นตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า Auto นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวกระบะเตี้ยลงไปคาดว่านะฮะอัตราการประหยัดเนี่ยก็จะประหยัดกว่านี้นะครับเพราะตัว Highlander เนี่ยก็อาจจะความสูงนะครับอาจจะน้ำหนักเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ คะแนนของ Isuzu D-Max กันเรสซิ่งให้อยู่ที่ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับก็พอๆกับ Toyota Hilux Revo นะครับแล้วแต่ใครชอบเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยลักษณะเด่นไม่แตกต่างกันเลยนะครับคือรถก็ถือว่าดีนะฮะเป็นรถตลาดศูนย์บริการยอดเยี่ยมการค้าการขายนะครับถือว่าเป็นรถหาเงินหาทองนะครับ D-Max ก็เช่นกันนะครับศูนย์บริการเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Nissan Navara เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดออกมานะครับแต่ว่าเรามาเช็คตัวที่เขาเปิดตัวก่อนหน้านี้นะครับเขาเปิดตัวโฉมเนี่ยนะโมเดลนี้นะครับในปลายปี หกสาม นะครับเริ่มส่งมอบจริงๆในปี หกสี่อ่าแล้วก็มีการปรับปรุงออปชันในช่วงที่ผ่านมานี่เองนะครับในปี หกห้า นี้นะครับอ่าแต่เป็นการปรับปรุงออปชันแบบก็จะมีเพิ่มรุ่นนิดหน่อยเท่านั้นนะครับเครื่องที่แรงที่สุดของเขาเป็นตัวนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่อง สองจุดสาม twin turbo อ่าเจ็ด speed นะครับเป็นตัว โฟร์ wheel ด้วย ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะมหัศจรรย์นะครับเพราะว่าอ่าโอ้โหแรงม้าขนาดนี้นะนะครับแต่ว่าการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็สุดๆเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับมีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าถือว่าประหยัดนะฮะแต่ว่าย้ำอีกทีนึงนะครับการทดลองนี้ทดลองโดยเว็บไซต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Headlight Max นะครับเขาเหยียบทีแบบหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะวิ่งเลนขวายาวๆสำหรับเครื่องที่มีเทอร์โบแล้วก็เทคโนโลยีสูงจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับก็ประหยัดมากนะครับเวลาวิ่งได้ไหล กันเรสซิ่งให้ทางด้านของ Nissan Navara นะครับอยู่ที่ เก้าจุดสาม คะแนนนะครับโหถือว่าก็ยังถือว่าให้คะแนนเยอะพอสมควรนะอาจจะด้อยกว่าทางด้านของ D-Max นะครับกับ Revo อยู่แค่ว่ารุ่นเขามีให้เลือกไม่เยอะแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดว่ารุ่นมีพอๆกันนะครับหรือว่าอาจจะเปลี่ยนโมเดลเป็นทางด้านของ All New เร็วๆนี้นะครับอันนั้นกันเรสซิ่งให้คะแนน เก้าจุดห้า เท่ากันได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ยังเป็นตัวแค่ minor change เท่านั้นนะครับก็เลยเอา เก้าจุดสาม ก่อนละกัน ทีมาดูรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Mitsubishi Triton Triton นะครับเปิดตัวเมื่อพฤศจิกายนปี หกหนึ่ง นะครับเริ่มส่งมอบในปี หกสอง แล้วก็เขาก็จะมีการเปิดรุ่นซอยรุ่นย่อยรุ่นตกแต่งพิเศษอะไรต่างๆมาตามระยะเวลานะครับถือว่าเปิดตัวมานานแล้วล่ะแต่รูปร่างหน้าตาไม่ได้ดูเก่าเลยนะฮะโอ้โหยังดูโฉบเฉี่ยวอยู่เลยคือถ้าจะปรับอีกทีนึงผมว่าแบบเป็นยานอวกาศได้เลยนะฮะเพราะดูขนาดเนี้ยยังดูทันสมัยอยู่เลยนะครับ สำหรับเครื่องที่แรงที่สุดของเขานะครับเป็นเครื่องหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับสี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะฮะก็ถือว่าเป็นเครื่อง ไมเวกนะครับที่หลายๆท่านก็แหมได้รับคำชมเยอะนะฮะแต่เสียดายว่าทางด้านของกระบะเตี้ยยังไม่เอามาลงใส่นะครับยังเป็นอีกเครื่องหนึ่ง แต่ว่ามาดูอัตราการสิ้นเปลืองนะครับของทางด้านของตัวตะกี้เนี่ยนะเครื่อง สองจุดสี่ ไมเวกนี้นะครับอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสามจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับตัวที่ทดลองนะครับก็เป็น Triton Plus สองจุดสี่ นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา สี่คูณสอง นะครับก็ยังถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะฮะแต่ว่าอีกเครื่องหนึ่งนะฮะกันเรสซิ่งสันนิษฐานว่านะครับตัวเครื่องนี้น่าจะประหยัดกว่านะถ้าเกิดว่าซัดเกินร้อยนะครับ สำหรับคะแนนกันเรสซิ่งให้ณปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าจุดสาม คะแนนนะครับทางด้านของ Mitsubishi Triton ก็ถือว่าให้คะแนนเยอะนะฮะแต่จริงๆถ้าเกิดว่าอยากให้คะแนนเยอะกว่านี้นะ แหมยังรออยู่นะครับสำหรับกระบะเตี้ยขาแรงนะครับอยากให้เอาเครื่อง ไมเวก เนี่ยตัวหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าเนี่ยใส่ในกระบะเตี้ยมาขายเร็วๆนะครับแต่ตอนนี้ทางด้านของ Triton ก็ยังไม่ได้ขยับมากมายนะครับเปิดรุ่นพิเศษต่อเนื่องแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับว่าเปลี่ยนอะไรมากมาย นี่มาดูรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Ford Ranger Ford Ranger นะครับเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งจะเปิดเมื่อไม่นานนี้เองก็คืออมีนาคมปีหกห้านะครับแต่คาดว่าน่าจะส่งมอบทยอยส่งมอบภายในปีหกห้านี้นะครับแล้วก็เปิดรุ่นพิเศษด้วยชื่อว่ารุ่น Raptor แต่วันนี้นะครับกันเรสซิ่งจะไม่ได้เอารุ่น Raptor มาพูดถึงนะเพราะว่าเครื่องมันเวอร์ไปหน่อยนึงนะครับมันแรงเกินก็เอาเป็นเครื่องธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเครื่องที่แรงที่สุดของเขานะครับอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าห้าร้อยนิวตันเมตรเป็น Ford Ranger Bi-Turbo นะครับอ่าสิบ Speed Auto นะครับอันนี้เป็นต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวที่แรงที่สุดของค่ายนะแต่ว่าผมเอาตัวนี้แหละฮะเพราะว่า Raptor เนี่ยโอ้โหเกือบเกือบสี่ร้อยแรงม้าเราต้องยกไปอีก step หนึ่งนะครับต้องพูดแยกเลยล่ะเพราะถ้าเกิดเอามารวมกันนะฮะแต่ตลาดกระบะบ้านเราไม่ได้เป็นมุมนั้นนะครับ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ สิบสามจุดแปดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้คือเขาทดสอบที่เครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo สิบ Speed แต่ว่าต้องแจ้งด้วยนะครับว่าอ้างอิงจากสื่อต่างประเทศนะครับสำหรับสื่อไทยนะปัจจุบันเนี่ยกันเรสซิ่งพยายามสอบถามหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่มีการทดลองแบบจริงจังนะครับก็เลยขออนุญาตอ้างอิงจากสื่อต่างประเทศก่อนแล้วเราไม่ไม่ทราบนะฮะว่าเขาขับทดลองกันแบบไหนนะครับแต่สื่อไทยนะฮะอัดกันไปหนึ่งร้อยสิบแน่นอนนะฮะอัดเต็มๆนะครับ สำหรับคะแนนกันเรสซิ่งให้นะครับอยู่ที่ เก้าจุดสี่ คะแนนนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นะสำหรับคันธรรมดานะครับไอ้ Ford ธรรมดานี่แหละแต่ถ้าเป็น Raptor นะฮะกันเรสซิ่งนะให้ เก้าจุดแปด คะแนนเลยนะครับคือทำคะแนนแยกกันเลยนะฮะอันนี้คือในแบบที่ยังไม่ลองขับเลยนะถ้า Raptor ลองขับขึ้นมานะฮะแล้วแบบติดใจขึ้นมาไม่แน่นะฮะอาจจะให้คะแนนเยอะกว่านี้นะครับแต่เต็มสิบแล้วอะนะครับคือเราไม่เคยขับรถที่มันดีเท่า Raptor หรอกครับในบ้านเราก็ถือว่าเป็นกระบะในฝันที่แบบไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะมีกระบะอย่างนี้ในบ้านเรานะครับขอให้ทำดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อาทีนี้มาดูนะครับรุ่นถัดมารุ่นถัดมาก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับเปิดตัวเมื่อมกราปีหกสี่นะครับ สำหรับการเปิดตัวครั้งนี้นะครับเขาก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันกับทาง Isuzu นะฮะคือเขาเปิดตัวในไทยเนี่ยช้านิดนึงนะฮะต้องพูดตรงๆแต่เขาเปิดแล้วก็ไปขายในออสเตรเลียนะก่อนนะครับแล้วก่อนที่จะมาขายไทยก็อาจจะเป็นแค่ของสัญญากับ Isuzu นั่นเองนะครับ สำหรับตัวที่แรงที่สุดนะครับเครื่องเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับที่ สามพันหกร้อย รอบ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะไอตัวเครื่องเนี้ยที่แรงที่สุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านี่ก็คือเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งก็มีคล้ายๆกันนะครับก็มีแบบเดียวกันละนะฮะกับ Isuzu นั่นเองคือถ้าพูดถึง Mazda ปัจจุบันเนี่ยอ้างอิง Isuzu ได้เลยนะครับเพราะว่าใช้หลายอย่างร่วมกัน อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับถือว่าประหยัดมากอยู่ที่ สิบสี่จุดสามห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับตัวที่เขาทดสอบเนี่ยเป็นรุ่น Hi-Racer หนึ่งจุดเก้า หก สปีดนะครับเป็นขับสองล้อหลังแต่ต้องย้ำอีกทีนึงนะครับอันนี้คือเขาไม่ได้ทดสอบแบบ แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะเขาเหยียบร้อยกว่านะครับเพราะว่ากฎหมายบ้านเราปัจจุบันน่ะถ้าเลนขวาต้องร้อยกว่าแล้วนะครับ สำหรับคะแนนการเรซิ่งให้ บี ที ห้าสิบ อยู่ที่ เก้าจุดสาม คะแนนนะครับโอ้อาจจะให้ไม่เยอะเท่ากับ D-Max นะครับก็ต้องบอกว่ามันเกี่ยวกับรุ่นซอยรุ่นย่อยของเขานะครับทางด้านของ Mazda เนี่ยตัวเลือกณปัจจุบันอาจจะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามองดูรูปร่างหน้าตาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสปอร์ตมากๆถ้าใครชอบแนวสปอร์ตแนวหรูหรานะครับแล้วดูแบบภูมิฐานมากๆ บี ที ห้าสิบ เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลย ทีนี้มาดูรุ่นสุดท้ายนะครับในตลาดกระบะบ้านเรานะครับก็เป็น เอ็ม จี Extender เอ็ม จี Extender เปิดตัวนะครับในมีนาคมปี หกสี่ นะครับอันนี้เป็นการเปิดตัวแบบแบบปรับหน้าใหม่นะครับ Minor Change นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เอาเข้ามาขายสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็มีการปรับหน้าปรับอะไรไปนะครับตามเรื่องตามราวก็ถือว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะแต่ว่าตัวเครื่องกับตัวเทคโนโลยีเนี่ยก็ยังยังไม่นำเสนอมากมายนะต้องรอลุ้นในอนาคตนะครับ สำหรับตัวที่แรงที่สุดของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สี่พัน รอบนะฮะแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากมายนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ถึงกับโดดเด่นอะไรนะครับก็ยังอยู่ในในใน rate ที่พอรับได้นะครับจริงๆเขามีตัวที่เป็นเทอร์โบคู่เลยนะแต่ยังไม่เอามาขายในไทยนะครับต้องรอลุ้นว่าถ้าปรับอีกทีนึง Extender จะเอาอะไรมาให้เราเซอร์ไพรส์อีกนะครับ สำหรับคะแนน เอ็ม จี Extender การซิ่งให้อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง คะแนนนะครับสำหรับการให้คะแนนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็เกี่ยวกับรุ่นอาจจะไม่มีให้เลือกไม่เยอะนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโมเดลนะครับไม่ใช่โมเดลที่เป็น all new นะครับก็เลยอาจจะให้คะแนนไม่เยอะสักเท่าไหร่ เอ็ม จี Extender แต่ว่าตัวของราคาถือว่าดึงดูดมากๆนะครับ เอ็ม จี ราคาไม่แพงเลยนะฮะน่าสนใจมากๆสำหรับนี้ก็เป็นกระบะนะครับในตลาดประเทศไทยเรานะฮะการซิ่งก็พามาลองเปรียบเทียบดูเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราดูเครื่องความแรงความประหยัดของเขานะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องออปชันเลยนะโอ้ถ้ามองถึงเรื่องออปชันเนี่ยวันหลังจะพามาเทียบเลยแล้วกันนะว่าแต่ละรุ่นนะครับออปชันเขาเป็นยังไงมั่งนะครับน่าซื้อแบบไหนมั่งนะฮะขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ